สวัสดีค่ะทุกคน สวัสดีปีใหม่ไปในตัวด้วยเลยนะคะ วันนี้นะคะพิมจะมาเข้าครัวทำอาหารแซ่บๆกินกันนะคะทุกคน ก็คือจากอาการที่หายไข้มาเป็นอาทิตย์อาทิตย์แล้วก็อยากกินอะไรแซ่บๆแบบ อีสานอีสานบ้านเราบ้างนะคะ ก็เลยจะจัดเป็นเมนูนะคะ เป็น ห่อหมกหน่อไม้แต่เป็นหมกหม้อนะคะ ทุกคน แล้วก็จะมีพิมทำแหนมไว้นะคะทุกคน ทำแหนมไก่เอาไว้นะคะ แล้วก็จะทอดแหนม แล้วก็จะนึ่งข้าวเหนียว ส่วนข้าวเหนียวพิมพ์นึ่งไว้แล้วนะคะ นี่นะคะ นึ่งแบบหม้อแบบนี้เลยนะคะ ส่วนแหนมไก่พิมพ์ทำไว้นะคะ มันได้ที่แล้ว 3 วันแล้วนะคะ ก็เลยจะเอาออกมาทอด แล้วก็จะมีพวกเป็นพวก ปลาแห้งทอดอะไรประมาณนี้แหละค่ะทุกคนนะคะ เดี๋ยวยังไงเรามาเจอกันในครัวแล้วก็เดี๋ยวออกไปทานอาหารแซ่บๆด้วยกันค่ะทุกคน ส่วนห่อหมกหน่อไม้นี่พิมพ์ตำข้าวเบือไว้เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวก็จะตำพริกตะไคร้หอมใส่ลงไปอีกทีนึงค่ะ ส่วนมะกรูดเราก็เก็บเอาตรงนี้เลยทุกคน อันนี้มะกรูดที่พิมพ์ปลูกไว้ข้างบนดาดฟ้านะคะ พอหน้าหนาวพิมพ์ก็ย้ายเขาลงมาไว้ในครัวนะคะ เพราะว่าเขาเจออากาศหนาวแล้วเขาใบร่วงตายนะคะ ก็เลยเอามาไว้ที่อุ่นๆนะคะ ส่วนตะไคร้ก็นี่ค่ะ เดี๋ยวไปทำห่อหมกหม้อกันค่ะ ค่ะพิมพ์ก็ใส่พริกใส่ตะไคร้ใส่เกลือลงไปนิดหน่อยเดี๋ยวจะโขลกนะคะ หลังจากนั้นพิมพ์ก็ค่อยจะใส่หอมแดงค่ะ ค่ะ พอได้ที่แล้วพิมพ์ก็ใส่หอมแดงลงไปเลยค่ะทุกคน อันนี้คือเครื่องปรุงของการทำห่อหมกนะคะ ห่อหมกหน่อไม้ ใส่แบบบ้านเราอะนะคะ นิดหน่อย ได้ที่แล้วนะคะข้าวเหนียวของเรา นึ่งแบบนี้เลยค่ะอยู่เมืองนอกมันไม่มีหวดนะคะ ง่ายๆนะคะ พิมพ์ก็ใช้ผ้าขาวบางแบบนี้รองนะคะ ก็ได้เหมือนกันค่ะ เอ่ย ส่วนนี้คือไม้พายของพิมพ์สายข้าวนะคะ ส่วนตัวนี้เป็นเชอร์รี่นะคะทุกคนพิมพ์แช่แข็งไว้นะคะ อันนี้พิมพ์ก็จะต้มเป็นน้ำผลไม้ให้ลูกชายกับสามีดื่มค่ะ ใส่น้ำลงไปแล้วก็ใส่น้ำตาลไป1แก้วค่ะ พิมพ์ไม่เอาแบบหวานมากนะคะ เชอร์รี่ตัวนี้จะคล้ายๆน้ำกระเจี๊ยบนะทุกคนรสชาติเดียวกันเด๊ะเลยนะ มาดูในส่วนของเครื่องปรุงของห่อหมกพิมพ์นะคะ พิมพ์ก็ใส่พริกลงไปเลยนะคะทุกคน ใส่พริกที่ตำไว้นะคะ ใส่ตะไคร้ลงไปเพิ่มหน่อยนึงค่ะ ใส่ข้าวเบือลงไปเลย ใบมะกรูดค่ะ แล้วก็ใส่ผงย่านางนะคะทุกคน อันนี้คือสะดวกสบายมากเลยนะ สำหรับคนที่อยู่เมืองนอกนะคะ ผงย่านางนี่คือสะดวกสุดแล้วนะ พิมพ์ก็ใส่ไก่ลงไปเลยค่ะ จากนั้นก็คลุกๆนะคะทุกคน เติมน้ำเปล่าลงไปด้วยค่ะ หลังจากเติมน้ำเปล่าแล้วพิมพ์ก็จะคลุกๆเขาหน่อยนะคะ ให้เขาเข้ากัน เดี๋ยวจากนั้นพิมพ์ค่อยๆจะปรุงค่ะทุกคน แล้วก็จะทำแบบนี้พิมพ์ก็ทำบ่อยแล้วนะคะ ทุกคนก็จะ ตั้งเตาเข้าไว้แบบนี้ด้วยไฟออกอ่อนๆนะคะ ให้เขาสุกเป็นห่อหมกแบบห่อหมกหม้อนะคะ ขอเติมน้ำลงไปอีกนะคะ ให้ทุ่มๆนะคะ ไก่จะได้สุก จากนั้นพิมพ์ปรุงรสเลยนะคะ ใส่ผงชูรสไปหน่อยนึงค่ะ ไม่เยอะ ขาดไม่ได้เลยคือรสดี ตามด้วยเกลือค่ะ และนี่ก็คือพระเอกของเรานะคะ น้ำปลาร้าต้มสุกนัวๆพิมพ์ต้มเองนะอันนี้นะ จากนั้นก็คนให้เข้ากันเลยค่ะ ให้ย่านางให้ส่วนผสมเขาเข้ากันดี แล้วก็ ปิดฝาหม้อเปิดไฟแล้วก็ตุ๋นไว้เลยค่ะ ประมาณครึ่งชั่วโมงก็จะได้กินแล้วนะคะ วันนี้ไม่มีผักชีลาวค่ะ ของน้องซีเจพิมพ์ก็จะทอดไก่อีกเหมือนเดิมนะคะ ทอดไก่ให้กินกับข้าวเหนียวนะคะ วันนี้พิมพ์ก็มีมะละกอแหละ แต่คิดว่าคงไม่ตำดีกว่าเพราะว่ากับข้าวเยอะแล้วนะคะ อันนี้พิมพ์ก็แช่ไว้ในตู้เย็นยังไม่มีโอกาสได้ตำนะคะ ก็มีห่อหมก มีทอดไก่ให้ลูกชายแล้วนะคะ มีปลาแห้งทอดแล้ว แล้วก็มีแหนม อันนี้ก็พอละ ส้มตำไม่ต้องแล้ววันนี้เนาะ โอเคค่ะทุกคนจากนั้นพิมพ์ก็จะมาทอดไก่นะคะ แล้วก็จะทอดแหนมแล้วก็ทอดปลาแห้งนะคะ ทอดไก่ให้ลูกชายก่อนรู้สึกจะหิวข้าวแล้วนะคะ ส่วนของพี่เอนะคะ วันนี้แกเพิ่งจะหายไข้นะคะ แกก็เลยจะกินเป็นซุปไก่ค่ะ แต่ซุปไก่แม่ย่าทำอร่อยนะคะ แกก็เลยไปกินที่บ้านแม่ย่านะคะ เพราะว่าพิมพ์ทำพวกซุปพวกอาหารตุรกีนี่คือไม่ได้เลย ถึงไม่ได้เรื่องเลยอะไรประมาณนี้ค่ะทุกคน มาลงมือกันเลยค่ะ ค่ะเมนูของพิมพ์ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะ หมกหม้อหน่อไม้นะคะแหนมทอด ทอดปลาแห้งนะคะข้าวเหนียวแล้วก็ของน้องซีเจเป็นไก่ค่ะ มาทานด้วยกันค่ะทุกคน กิน chicken ด้วยสิครับลูก น้องซีเจชอบข้าวเหนียว จกข้าวเหนียวใหญ่เลยลูก What is this?
Can you chicken?
ข้าวเหนียว chicken ลูกกินซะ Afiyet olsun and chicken
Anne.
หมกหน่อไม้ส่วนสามีก็นอนแห้งไม่ใช่แห้งค่ะนอน หมดแรงอยู่นั่นน่ะไปกินซุปที่บ้านแม่มาแล้วค่ะ อาการแกยังไม่ดีขึ้นเลยนะ แหนม ปลาแห้ง
Merhaba, kolay gelsin. Hoş geldiniz. Size nasıl yardımcı olabiliriz? Ben Eda için bir oyun masası istiyorum. Biz de...
นี่ก็ปลาแห้งนะทุกคน
Tamam. Bakalım.
ชีเจกินสิลูก chicken อ่ะ กับข้าวลูก นางดูการ์ตูนค่ะ แหนมอร่อยมาก
Hangi müzikine ait bir parça acaba? Galiba bu aktivite masası. Bunlar da ayakları olsa gerek.
แหนมคือฟินอ่ะทุกคนเปรี้ยว3 วัน พิมกับลูกชายก็อิ่มแล้วนะคะ ก็คือน้องซีเจก็กินไปได้หน่อยเดียวนะคะ นางก็ยังอาการไม่ค่อยดียังท้องเสียก็บางครั้งก็ยังตัวลุมๆอยู่นะคะ ก็เลยรีบๆกินแล้วก็มาดูลูกนะคะ ทุกคน ก็ฝากขอบคุณทุกกำลังใจนะคะที่นะคะ ฝากน้องซีเจหายป่วย ฝากครอบครัวเราหายป่วยนะคะ ตอนนี้ก็พ่อก็ยังไม่แข็งแรงหรอกค่ะ เดี๋ยวพรุ่งนี้ก็จะไปทำงานแล้วนะคะ ส่วนพิมพ์นี่คือหายเป็นปลิดทิ้งแล้ว พิมพ์เป็นคนแรกที่ป่วยในบ้านนะทุกคน แล้วก็มาติดลูกๆ มาติดแฟนนะคะทุกคน โอเคค่ะ ยังไงก็ฝากกดไลค์กดติดตามด้วยนะคะ เดี๋ยวยังไงเจอกันใหม่คลิปหน้านะ วันนี้สวัสดีค่ะ น้องซีเจบ๊ายบาย บ๊ายบาย โอเค.